Break down my walls. You know you got me standing so tall. With your love, ain't gonna fall. Because you see me right through it all. With your
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Im GO OK นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านบางเขนครับผม ก็ ไม่ได้ไปไหนไกลอีกแล้ว <laughs> ก็อยู่ในเมืองนะครับ เข้าเมือง ที่นี่เขาดูสถานที่ที่เที่ยวชิลๆดีนะครับ ก็เลยมาลองเที่ยวดู ก็อันนี้เป็นส่วนข้างหน้านะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน นะ ด้านหน้ามีสุกี้ตี๋น้อยนะครับ ก็ถ้าเดินเล่นเหนื่อยๆก็แวะกินได้นะครับ สองท่านครับ ค่าตั๋วเข้านะครับ คนละยี่สิบบาทก็ไป แลกเป็นส่วนลดในห้องอาหารคาเฟ่ข้างในได้นะครับ อันนี้เข้ามา ด้านในแล้วนะครับ ก็ ที่แรกเลยก็จะเป็นบ้านพ่อหลวงนะครับ ด้านใน ก็จะอ่าเหมือนเป็นจัดเป็น พิพิธภัณฑ์หรือว่านิทรรศการของ บ้านอ่าของพ่อหลวงรเก้า นะครับ อันนี้จุดที่สองนะครับ ก็จะเป็นเหมือน ของสะสมของเครื่องดื่มโค้กนะครับ ไอ เต็มไปหมดเลย ก็จะเป็นเหมือนของที่ระลึกของ เครื่องดื่มโค้กนะครับ ว่า มีพวกแก้วอะไรพวกนี้เนาะ นี่ก็เป็นพวกของเล่นของสะสม มีนาฬิกาด้วยนี่นาฬิกา อันนี้นาฬิกา อืมของเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เป็นพวก แผ่นป้าย นี่ก็แก้ว นี่มี รถด้วย ตอนนี้ชั้นนี้ก็จะเป็นรถหมดเลยเนาะ นี่ก็เป็นนาฬิกา อันนี้ก็มาอีกที่นึงนะครับ จะเป็น เหมือนร้านเครื่องใช้เครื่องใช้เนาะ มีนาฬิกา มี เตารีดด้วย มีตะเกียงด้วย ชื่อร้านอะไรอะ อะไรเค เส้งง้วน ใช่ไหม จะมีพวกจานชามด้วยเนาะ นาฬิกาสมัยก่อน แต่ว่าตัวเอง ทำไมสมัยนั้น มันมีกล้องอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เออกล้องวงจรอะ
อ้าวเหรอ
ทำตลกไปได้
อ๋อตกใจ มีเครื่องเล่นดนตรี เครื่องเล่นแผ่นเสียง อันนี้ก็ร้านอะไรนะ ร้านตัดผมเหรอ
อืม
บับเบิ้ลบับเบิ้ล
บับเบิ้ล
อะไรอ่ะหัว หัวเฮงเหรอ มีวิทยุด้วย มีวิทยุเขาเรียกอะไรนะ ทรานซิสเตอร์เหรอ แล้วก็ด้านในจะเป็นร้าน
นี่ไงบับเบิ้ล
บาร์เบอร์นะครับ
นี่ไงค่าตัดผม
ไม่ได้เขียนราคาไว้ ตัดผมกันหน้าสระสระผมแค่หูล้างหู
ผ่านว่ากันหน้า
กันหน้าคืออะไร
ไม่รู้
<laughs> กันหน้าก็นี่ไงใบมีดโกนประกันเนี่ย แป้งนี่สมัยโบราณมากเนี่ยครับ แม่เขาชอบซื้อให้ใช้ในแป้งเนี่ย นี่ฮอลลีวูดเออฮอลลีวูดเลยนะครับ เมื่อก่อนแม่ชอบซื้อใช้มาก นี่ทรงมาตรฐาน
น้องส่ง โอ้สมัยไหนเนี่ย ส่งมหาไทย
อ่า นี่ร้านไทยเจริญทรัพย์นะครับ ร้านขายของชำสมัยก่อน
ใช่ก่อน
ก็มีครบเลย
เคยกินว่า
แฮกเหรอ ต้องบอกว่าดีกุลาใช่ไหม
กระเป๋าโชว์ออกมาแล้วอะ
ใช่
มียี่ห้อเป่าเรื่องเขาไม่คิด
เป่าวุ้นจิ้นเหรอ สารไข่ฟงครับยี่ห้อสารไข่ฟง ไม่ใช่เป่าวุ้นจิ้น อันนี้เป็นแก้วชงกาแฟป่ะ อันนี้ก็จะมาอีกที่นึงนะครับ
โรงเรียน
เป็นโรงเรียนลำอะไรอะ ลำสนุ่นเหรอ นี่ครับ
คลาสสิกมากเลย เอาเรียนนี้แบบคลาสสิกมาก
นี่เขาไปหาจากไหนวะเนี่ย นี่
จริงอะต้องต้องแกะสลักแล้วก็เขียนลิขิตอะ
อันนี้รอยใช่ไหมรอยที่วางปากกา
แล้วก็มี
อันนี้ที่รอยวางปากกาดินสอ
แล้วก็มีลิขิต ลิขิตต้องเขียนด้วยนะ
แล้วก็ถ้าเป็นสมัยประถมจะยังไม่เดินเรียนใช่ไหม หนังสือก็จะเก็บไว้ใต้โต๊ะจ้า แล้วก็ตามตามผนังก็จะมีพวกนี้นะแผนที่กอเลยกอไก่
แล้วก็ใช้ใช้เขียนเวลาเราก็ต้องเอาไม้ไม้ไม้บรรทัดเนี่ยไม้บรรทัดอะเอามาขูดออกอะแต่ออก
อ๋อแซะ เออ
คือเขียนใหม่อะ
มันยุคโลกสมัยก่อน เฮ้ย เหลือแค่หลุดลงมาแล้ว นักเรียนนะครับฮัลโหล สวัสดีครับ
เช็คชื่ออะ
ครับ
เด็กชายพิยรัตน์มา
มาครับ
ยาอ่อน
ยาหมองตาลิงสุริเคราะห์เหรอ นี่ก็เป็นร้าน ขายยานะครับ วิทยาพรโอสถ นี่ยาจีนด้วย ยาสมุนไพรเหรอใช่ปะ มียาตางูเห่าด้วยอ่ะ
เคยได้ยินอยู่
ยาแผ่นสำหรับดองเหล้า <laughs> ยาแผ่นสำหรับดองเหล้านะ นี่ก็เป็น เครื่องนะเครื่องตวงชาใช่
อืม
อันนี้เครื่องอะไรอ่ะ
นะ ที่ปั่นยาสมุนไพรไง
อุ้ย มีเสียงด้วย
ที่ปั่นยาไง
อ๋อเหรอ โบราณมาก อันนี้ก็จะเป็นร้านคาเฟ่ของที่นี่นะครับ เงียบมาก อันนี้นะครับ
เอาอะไร
คูปองมาใช้เป็นส่วนลดได้นะครับ ด้านในก็จะเป็น บรรยากาศร้านของคาเฟ่ที่นี่นะครับของร้าน บ้านบางเขนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ยังไงฝากช่อง Im GO OK ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามใน อี พี ต่อๆไปอีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับ